สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภารัตน์อภิวงศ์จากกลุ่มสาระวิชาภาษาไทย โรงเรียนจิตราวิทยา วันนี้จะมานำเสนอการทำสื่อนะคะ ที่ชื่อว่า Magic Box ค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการทำ Magic Box นะคะ ก็จะมี หนึ่ง กรรไกร สอง ไม้บรรทัด สาม กาว สี่ สกอตเทป ห้า เป็นเทปกาวแบบบางนะคะ และกระดาษแข็งค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำนะคะ ก็จะให้ตัดกระดาษนะคะ ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาดขนาดเจ็ดคูณเจ็ดนะคะ เจ็ดคูณเจ็ด จากนั้นเมื่อได้กระดาษแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ นำมาเรียงกันนะคะ ทาบกระดาษวัดกระดาษให้เป็นรูป แบบนี้นะคะ ทาบ ทาบไปแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด หกรูป เมื่อได้กระดาษตามภาพนี้แล้วนะคะ ก็นำมาประกอบกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ แบบนี้นะคะ ติดกาวอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ติดเป็นกล่องแบบนี้ เราก็จะได้กล่องออกมาในลักษณะนี้นะคะ กล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด แปด กล่องนะคะ จากนั้นเราก็จะเอามาเรียง เอากล่องทั้งหมดที่เราได้ แปด กล่องมาเรียงกันให้ได้ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็เป็นวิธีการประกอบกล่องนะคะ เราจะใช้สกอตเทปติดในลักษณะนี้นะคะ ตรงกลาง ตรงกลางทั้งสองฝั่งแบบนี้ นะคะ อันนี้ด้านที่หนึ่ง เราจะทำทีละด้านนะคะ ด้านแรก แบบนี้ หมุนมาด้านนี้นะคะ เราจะติดสกอตเทปเฉพาะตรงนี้นะคะ หมุนไปอีกรอบหนึ่ง นะคะ เราจะติดเฉพาะตรงนี้นะคะ สองฝั่งตรงนี้ หมุนไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งสุดท้ายเราก็จะติดสกอตเทปตรงนี้ตรงร่องเลย เมื่อติดทุกด้านแล้วนะคะ เราก็จะได้กล่องที่สามารถ หมุนได้นะคะ แบบนี้ รอบทิศเลย เมื่อประกอบกล่องทั้งแปดกล่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำภาพมาติด นะคะ แต่ละส่วนแต่ละด้านของกล่องแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Magic Box ที่สมบูรณ์แบบนะคะ สามารถให้เด็กศึกษา เรื่องอะไรเนื้อหาอะไรต่างๆได้จากกล่องชนิดนี้นะคะ Magic Box นี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสื่อการสอนของครูอย่างเดียวนะคะ สามารถให้นักเรียนทำเป็นผลงานของตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงงานหรือการทำกิจกรรมกลุ่ม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ